ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวทิพานัน โวหาร รับบทเป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องชนชั้นยังสำคัญอยู่ไหม วันนี้เรามาเรียนด้วยกันทั้งหมด 3 หัวข้อ ซึ่งมีหัวข้อดังนี้ 1. ความหมาย 2. รูปแบบและการจัดลำดับ 3. เกณฑ์ในการจัดลำดับชนชั้นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ชนชั้นนะคะ ชนชั้นทางสังคม หมายถึงการที่บุคคลในสังคมได้ถูกจัดแบ่งเป็นชั้นๆ โดยมีระบบของอันดับชี้ให้เห็นว่า คนที่อยู่ในตำแหน่งหรือฐานะนั้นๆ มีเกียรติหรือได้รับการยกย่องอยู่ในระดับที่สูงกว่า เท่าเทียมกัน หรือต่ำกว่าบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่อยู่ในฐานะอื่นๆ ในสังคมเดียวกันค่ะ ชนชั้นของบุคคลแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของบุคคลที่อยู่ในสังคม บุคคลที่มีฐานะทางสังคมคนละชั้นจะมีความเท่าเทียมกันในสิทธิหน้าที่ ความรับผิดชอบ อำนาจ อิทธิพล แบบแผนชีวิต ตลอดจนความสะดวกสบาย ความมีหน้ามีตาในสังคมแตกต่างกันค่ะ บุคคลที่เกิดมาและมีชีวิตอยู่ในสังคมจะต้องเป็นสมาชิกของชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งเสมอ แต่บุคคลอาจเปลี่ยนฐานะของตนได้ นั่นก็คือ เริ่มแรกอาจเป็นคนชนชั้นต่ำ แต่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนและรับราชการดำรงตำแหน่งสูง เขาก็จะเป็นคนชั้นสูงของสังคมได้ แต่บุคคลดังกล่าวนี้พบเห็นได้ยาก ส่วนมากแล้วบุคคลที่เป็นสมาชิกของชนชั้นใดมักจะเป็นสมาชิกของชนชั้นนั้นชั่วตลอดชีวิตค่ะ ค่ะ ต่อไปก็มาทำความรู้จักกับรูปแบบของการจัดลำดับช่วงชั้นทางสังคมกันเลยนะคะ การจัดลำดับชนชั้นทางสังคมเป็นระบบซึ่งใช้แบ่งแยกระดับความแตกต่างของตำแหน่งของแต่ละบุคคล ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงระดับของคนในแต่ละสังคมค่ะ แต่ละบุคคล แต่ละกลุ่ม การจัดลำดับชนชั้นทางสังคมแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. วรรณะ 2. ฐานันดร 3. ชนชั้นค่ะ เรามาดูกันเลยว่าวรรณะนั้นเป็นอย่างไร วรรณะนั้นเป็นระบบการจัดลำดับช่วงชั้นทางสังคม โดยเน้นถึงความสัมพันธ์ของสถานภาพ ซึ่งจำกัดบุคคลที่จะให้ได้รับสถานภาพสูงขึ้นกว่าเมื่อเขาเกิดระบบวรรณะ เป็นระบบช่วงชั้น ซึ่งมีรูปแบบที่แน่นอน ซึ่งมีการแบ่งวรรณะออกเป็นวรรณะใหญ่ 4 วรรณะ คือ 1. พราหมณ์ ได้แก่ พวกนักบวช ซึ่งได้รับการยกย่อง 2. กษัตริย์ ได้แก่ พวกนักรบ 3. แพทย์ ได้แก่ พ่อค้า 4. ศูทร ได้แก่ กรรมกรค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นฐานันดรนะคะ เป็นระบบการแบ่งช่วงชั้น ซึ่งเข้มงวดน้อยกว่าวรรณะค่ะ แต่ก็ยังเกี่ยวข้องกับประเพณีและความไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของบุคคลต่อที่ดิน การขยับฐานะเป็น ไปได้และมีศาสนาค้ำจุนเหมือนระบบวรรณะค่ะ ระบบฐานันดรเป็นระบบที่มีกฎหมายกำหนดสิทธิหน้าที่ของคนแตกต่างกันไปค่ะ ฐานันดรนะคะมีใช้กันตั้งแต่สมัยกลางของยุโรป เดิมมีเพียง2ฐานันดรค่ะ ได้แก่ 1. ฐานันดรนักบวช 2. ฐานันดรขุนนาง ต่อมามีเพิ่มขึ้นอีก เช่น ฐานันดรพ่อค้าสามัญชนค่ะ และสุดท้ายชนชั้นค่ะ ชนชั้นเป็นระบบที่อยู่ในสังคม อุตสาหกรรมสมัยใหม่ ทั้งนี้เพราะกฎเกณฑ์ในการแบ่งชนชั้นนั้น มีแนวโน้มเป็นกฎเกณฑ์ในทางเศรษฐกิจค่ะ มากกว่ากฎเกณฑ์ในด้านอื่นๆ ซึ่งอาจแบ่งออกได้โดยทั่วไปเป็น 3 ชั้นค่ะ 1. ชนชั้นสูง ได้แก่กลุ่มบุคคลที่มีหลักทรัพย์และรายได้สูงค่ะ 2. ชนชั้นกลาง ได้แก่กลุ่มบุคคลที่มีหลักทรัพย์และรายได้ปานกลางค่ะ 3. ชนชั้นต่ำ ได้แก่กลุ่มบุคคลที่มีหลักทรัพย์และรายได้ต่ำค่ะ ค่ะ วอร์เนอร์ นักสังคมวิทยาชาวอเมริกันนะคะ ได้ทำการศึกษาเรื่องช่วงชั้นทางสังคมในแนวใหม่ ชนชั้นในความหมายของวอร์เนอร์นั่นก็คือ เป็นการแบ่งโดยดูถึงความเหนือกว่าและด้อยกว่าของสมาชิกในชุมชนค่ะ การแจกแจงตำแหน่งขึ้นกับเกณฑ์ แบ่งไว้ 6 ระดับคือ 1. ชนชั้นสูงระดับสูง จะเป็นพวกปัญญาชนที่มีตระกูลเก่าแก่ขึ้น กับการมีความมั่งคั่ง ผู้ดีเก่าค่ะ 2. ชนชั้นสูงระดับต่ำ จะรวยกว่าพวกชนชั้นสูงระดับสูง แต่เป็นพวกใหม่ กิริยามารยาทยังไม่สุภาพนัก มีการศึกษาไม่สูงนัก 3. ชนชั้นกลางระดับสูง เป็นครอบครัวที่ประสบความสำเร็จในอาชีพปานกลางค่ะ 4. ชนชั้นกลางระดับต่ำ มีอาชีพเป็นพวกเสมียน จะขยันทำงานตามอุดมคติ มีการไปจัดและร่วมกิจกรรมต่างๆค่ะ 5. ชนชั้นต่ำระดับสูง ได้แก่ พวกคนงานกรรมกรที่ไม่ค่อยมีฝีมือ เป็นพวกที่ให้ความเชื่อถือได้ ชอบความสะอาดเป็นระเบียบค่ะ 6. ชนชั้นต่ำระดับต่ำ ได้แก่ พวกคนงานหรือกรรมกรที่ไม่มีฝีมือค่ะ ค่ะสำหรับเกณฑ์ในการจัดชนชั้นทางสังคมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ 1. ครอบครัวหรือตระกูล 2. ทรัพย์สมบัติและรายได้ 3. ภูมิลำเนาหรือที่อยู่อาศัยในสังคมนั้นๆค่ะ 4. ระยะเวลาที่พำนักอาศัยอยู่ 5. อาชีพ 6. การศึกษา และ 7. ศาสนาค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการบรรยายเกี่ยวกับการจัดรูปแบบชนชั้นทางสังคม สรุปได้ว่าการแบ่งสถานะหรือชนชั้นทางสังคมนะคะ จะแบ่งจากพื้นฐานทางเศรษฐกิจ การศึกษา ความมั่งคั่ง การเมือง ชนชาติ และนิยามอื่น ๆ ที่กำหนดโดยสังคมนั้น ๆ เป็นต้นค่ะ ซึ่งปัจจัยหลัก ๆ ของการแบ่งช่วงชั้นในสังคมมีดังนี้ 1. ความแตกต่างทางชนชาติ หรือลักษณะเฉพาะแต่ละบุคคลค่ะ 2. มีการสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น 3. การแบ่งชนชาติไม่ได้กว้างขวางมาก 4. บางครั้งมีผลเกี่ยวข้องมาจากความเชื่อค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว หากเนื้อหาหรือคำพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ